สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผม เก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาชมพระนะครับส่องพระพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับเป็น นี่นะครับ เป็นเขี้ยวหมูตันนะ นี่นะครับ นี่นะครับเนาะเขี้ยวหมูตันนะครับมี มีสองชิ้นนะครับเนาะ เขี้ยวหมูตันนะครับเนาะเป็นเครื่องรางของดีจากธรรมชาตินะครับเป็นของดีทนสิทธิ์นะครับผมนะคือพุทธคุณนะครับถ้าใครเล่นเครื่องรางก็รู้กันเลยนะเพื่อนๆนะพุทธคุณเขาจะมหาอุดนะครับคงกระพันชาตรีนะครับแล้วก็มหาอำนาจนะครับ นะครับ เพราะ เขี้ยวหมูตันนะครับ เขา หายากนะครับแล้วเขาก็มีประสบการณ์นะครับเนาะที่ ที่คนแบบเล่นเครื่องรางเขารู้กันนะเพื่อนเพื่อนพี่นะครับ ก็พอดีเมื่อวานนะครับนะมี มีพี่นะเพื่อนพี่นะมีพี่ท่านหนึ่งเขา เขาแบ่งปันมาให้นะครับผมนะก็ เขามาสองชิ้นนั่นแหละนะครับเขาจะให้ผมเลือกนั่นแหละนะเพื่อนพี่นะเนาะ นะครับก็เลือกไม่ถูกนะครับเนาะเลือกไม่เลือกไม่ได้ก็เลย เอามาสองชิ้นเลยนะครับผมนะก็ชิ้นนี้นะครับเนาะพี่เขาไปลงนะครับ มีไป ไปเสกนะครับไปลงแบบให้อาจารย์ลงนะครับเนาะสำทับอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับมีลงมาแล้วแต่ชิ้นนี้ไม่ได้ลงนะเพื่อนๆนะเนาะ นี่นะครับ ชิ้นนี้ไม่ได้ลงนะครับชิ้นนี้ลงนะครับก็เลยเลือกไม่ถูกนะนะครับก็ ก็ขอเขาสองชิ้นมาเลยนะเพื่อนๆพี่นะครับก็ไม่อยากจะแยกนะนะครับก็ชมด้วยกันนี่แหละเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ชิ้นหนึ่งลงอักขระนะครับเสกทับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับชิ้นหนึ่งไม่ได้ลงนะครับเนาะแต่จะลงไม่ลงนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับมหาอุดคงกระพันเหมือนกันนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ นะครับก็สาย เครื่องรางเขา รู้กันนะครับผมนะก็อย่างที่บอกนั่นแหละเพื่อนพี่นะนะเพื่อนเพื่อนพี่ที่แบบทักมาขายพระผมนะครับนะผมจะบอกว่าเครื่องรางเนี้ยนะครับอย่างเนี้ยผม ผมชอบเก็บนะเพื่อนพี่นะผมเลือกไม่ได้ผมก็เอาสองชิ้นเลยนะผมเก็บ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพื่อนพี่นะนะเพราะเพราะเราชอบนะนะครับ ก็นะครับเนาะมี ก็มีการนะครับเนาะใน YouTube นะครับนะก็ไปหาดูแล้วกันนะครับเนาะมีการลองยงลองยิงกันนะเพื่อนพี่นะมาตั้งแต่โบราณนะครับเนาะเขี้ยวหมูเอ้ยเขี้ยวหมูตันเนี่ยเพื่อนพี่นะเป็นของดีที่ ที่มันแบบมันมีตำนานมานะเพื่อนพี่นะมันก็เลยมีคนแบบ มันก็เลยมีคนลองนะครับทำคอนเทนต์ลองนะครับมันก็ยิงไม่ออกจริงๆนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ นะครับหรือไม่ก็ชาวบ้านชาวเบิ้ลเขาลองกันเองอย่างนี้นะครับมันก็ใช่ไหมครับ ที่เขาไปแอบลองมันก็ยิงไม่ออกนะสมัยก่อนนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ แล้วก็นะครับมันมี ประสบการณ์แล้วกันนะครับนะที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่า เขี้ยวหมูตันเนี่ยเพื่อนพี่นะครับมันมีประสบการณ์ยังไงนะครับนี่นะนะครับก็ไปดูของ พี่นะครับเนาะดีเจภูมินะครับเขาก็ลองไว้นะครับเนาะตำนานเขี้ยวหมูตันเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะนะครับ นี่นะครับเขาก็ลองนะครับลองทั้งเขี้ยวเสือลองทั้งเขี้ยวหมูตันเห็นไหมครับนะครับ นะก็ไปลองดูกันได้นะครับนะ นะครับแล้วผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่านะครับเนาะว่าประสบการณ์ที่ที่สำหรับเขี้ยวหมูตันนะครับที่เล่าให้ฟังนะครับจะมาเล่าให้ฟัง เพื่อนเพื่อนพี่ฟังนะครับว่า อะไรยังไงนะนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะเพื่อนพี่นะครับอันนี้นะครับเนาะอันนี้พูดถึงประสบการณ์ทั่วไปนะนะครับ เขี้ยวหมูตันเนี่ย <coughs> นะครับ หายากเพื่อนพี่นะเพราะหายากยังไงนะนะครับเขี้ยวหมูตันนะครับเนาะเวลาที่อยู่กับหมูนะเพื่อนพี่นะครับมันมันยิงไม่เข้านะเพื่อนพี่นะครับเขาก็มีคงกระพันชาตรีก็คือนะครับ มหาอุดคงกระพันนั่นแหละนะนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเขี้ยวหมูป่าทั่วๆไปนะครับก็มีพุทธคุณเหมือนกันนะนะครับแต่อาจจะไม่เท่า ไม่เท่าเขี้ยวหมูตันนะเพื่อนพี่นะครับคือไม่เท่าเขี้ยวหมูป่าตันนะครับ แล้วตอนนี้นะครับพรานป่านะเพื่อนพี่นะครับนะก็ทางบ้านแฟนผมเขาอยู่จังหวัดตากนะครับเขาก็มีแบบวิถีชาวบ้านนะเพื่อนพี่สมัยก่อนนะครับเนาะ ที่แบบล่าสัตว์นะครับเนาะ แล้วเขาถือกันนะอันนี้คือเล่าให้ฟังนะครับคือเขาถือกันนะครับว่านะครับเนาะคือเขี้ยวหมูป่านี่แหละนะครับเขี้ยวหมูป่าที่เขายิงได้นะครับที่เขาล่าได้นะครับเนาะ นะครับพรานเขา พรานเขาจะไม่ให้ใครนะครับขนาดญาติพี่น้องนะครับเนาะแต่ญาติพี่น้องที่เขาเชื่อใจกันเขาให้นะครับแต่ถ้าแบบ ญาติไม่สนิทกันมากเขาไม่ให้นะครับเพราะอะไรเพื่อนพี่นะครับ เขาถือกันว่านะครับเขี้ยวหมูป่านะครับนะที่แบบเขี้ยวกวงทั่วๆไปนะครับนะที่โดนยิงมาได้นั่นแหละนะครับ เขาถือว่านะครับถ้าคนที่เอาไปนะครับเนาะ เอาเขี้ยวหมูป่าอันนั้นนะครับเนาะ มาลงอย่างเงี้ยนะครับไปเสกแล้วกันนะครับไปให้อาจารย์ไปให้พระเสกอย่างนี้นะวันนี้นะ ปืนนะครับ ปืนอันที่ยิงหมูตัวนั้นได้นะครับจะยิงอะไรไม่ได้เลยนะครับ มันจะยิงไม่โดนอ่ะมันจะแคล้วคลาดมันจะหากินไม่ได้นะครับนะเขาเขาคือเขาเชื่อกันอย่างนี้นะครับนะวิถีพรานป่านะครับผมนะ แล้วก็นะครับประสบการณ์ ประสบการณ์ไอ้ เขี้ยวหมูตันเนี่ยนะเพื่อนพี่ๆนะก็ กับน้าคนเดิมนี่แหละนะเพื่อนพี่ๆนะที่เขา เขาเล่าให้ฟังนะครับเนาะเขาไปเจออยู่ที่เขานะเพื่อนพี่ๆนะเนาะเขานะครับก็ไปกัน สี่ห้าคนนะนะครับนะก็จะมีแบบ ไล่ต้อนอะไรอย่างนี้นะนะครับเนาะก็ยิงกันไปยิงกันมาก็แบบ ปืนสี่ห้ากระบอกครับเพื่อนพี่ๆนะเนาะ ปืนล่าสัตว์นะครับเนาะปืนลูกซองนะครับเนาะ สี่ห้ากระบอกก็ ลุมยิงนะครับเนาะลุมยิงมันจะออกสีขาวๆนวลๆนะครับลุมยิงมัน แบบระยะแบบ มันสลัดขนนะไม่มีแบบเนาะคือ มันจุกกับมั้งนะครับยิงแล้วมันจุกมันไม่เข้ามันอ่ะยิงไม่เข้านะไม่มีนะเนาะ ก็ทำยังไงก็ไม่เข้าก็ต้องยอมนะไม่มีนะเนาะที่เขาเห็นนะครับเนาะที่เป็นแบบ เป็นประสบการณ์ของน้าที่เขาเห็นกระตานะครับว่ามันมันยิงไม่เข้าจริงๆนะครับนะ ก็เลยว่าเขี้ยวหมูตันนะครับแล้ววิธีวิธีหาเขี้ยวหมูตันนะครับนะ หมูตันเขี้ยวหมูตันที่ โดนยิงแล้วไปเอาเขี้ยวมาก็ใช้ไม่ได้อีกนะนะครับต้องหมูตันที่แบบแก่ตายเองนะเพื่อนพี่ นะครับหรือว่าโดนจับได้โดยวิธีอื่นนะครับนะที่เอามาใช้กัน นะครับ อันนี้ก็คือความพิเศษของเขี้ยวหมูตันนะครับผมที่มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ มาลงกล้องกันนะเพื่อนพี่นะมาดูชิ้นเล็กก่อน เดี๋ยวนะครับ อึ๊บอึ๊บอี ดูนะครับเนาะ เนื้อหานะครับเห็นไหมครับเนาะนวลๆอย่างกับงาเลยนะนะครับอย่างกับงาอะไรครับอย่างกับเนื้อพระสมเด็จเลยนะครับเนาะเห็นไหมครับขาวนวลเหลืองนะครับเนาะเห็นไหมครับ เออเขาคลาสสิกดีนะครับนี่ ชิ้นนี้ที่ตัดไอ้นี่ไม่ได้นะครับชิ้นนี้ถึงไม่ได้เสกมาแต่มีความเก่าเห็นไหมครับนะมีธรรมชาติความเก่าที่เนี่ย ยังกาเนื้อพระสมเด็จเลยอะนะครับเนาะเห็นไหมครับ นะ เนาะขาวนวลอะไรเงี้ยคือสีนมข้นนะนะพี่นะเนาะนะครับความเก่าเหมือนงานะครับเนาะฉ่ำๆด้วยนะครับเดี๋ยว ลงกล้องชิ้นนี้ก่อนนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับเนาะสีมันนมข้นนะครับเนาะยังกับแบบสมเด็จเลยนะนะครับยังกับงาเลยนะครับผมนะ นี่นะครับ อยู่เป็นเส้นเตี้ยนเส้นเตี้ยนนะครับ เขี้ยวหมูตันนะครับผมนี่ นี่นะครับดูร่องเลือดนะพวกนี้นะครับนี่นะครับ นะ แล้วก็มาอีกชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้ได้ใหญ่นะครับเนาะได้ใหญ่แล้วก็มี ไปลงอักขระมาแล้วนะครับเนาะผมก็ลืมถามเขานะว่าหลวงพ่ออะไรนะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็มีความเก่าเหมือนกันนะเห็นไหมครับเนาะ นมข้นเหมือนกันนะครับเนาะ ได้ใหญ่นะครับ นะพี่เขาก็เลี่ยมนี่แหละพี่นะเลี่ยมใช้นะครับเนาะเห็นไหมครับ ห้อยนะครับเหมือนกันนะนี่นะครับอันนี้เขาก็ห้อยนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับเนาะก็นะครับเขี้ยวหมูตันเนี่ยเพื่อนๆนะเนาะเป็นของดี แบบตามธรรมชาตินะครับของดีทนของทนสิทธิ์นะครับของทนสิทธิ์ก็ ที่ผมเอาไป ที่ผมนึกนึกออกแล้วกันนะครับก็มีเขี้ยวเสือกวงนะเพื่อนพี่นำเนาะเขี้ยวหมูตันนะครับงาช้างนะครับงากระเด็นนั่นแหละนะครับงากำจัดนะครับกระปังหา อะไรอย่างนี้นะเพื่อนพี่นะครับเนาะ เป็นของที่แบบคือไม่ต้องเสกก็ขลังอ่ะนะเพื่อนพี่นะครับเนาะมันเป็นของดีตามธรรมชาตินะครับที่ ที่แบบ คนนิยมอ่ะนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ ดูนะครับ นี่นะครับผม นะครับก็มีความเก่านะพี่นะครับเดินดูนะครับเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ใหญ่นะครับได้ใหญ่นะชิ้นนี้นะครับแต่ชิ้นนี้ได้ นี่ธรรมชาตินะครับดูนะครับมันเลย นะครับเลือกไม่ถูกเพื่อนพี่นะครับเลือกไม่ถูกก็นะครับก็เลยขอ พี่เขามาสองชิ้นเลยนะครับผม เห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะก็นะเพื่อนพี่นะครับ ง่ายๆนะนะครับง่ายๆนะครับที่ผมจะพูดประมาณว่าแบบถ้าเป็นเขี้ยวเสือแกะของหลวงพ่อปานใช่ไหมครับนะก็ดูเห็นไหมครับนะ ก็ดูเนื้อหาที่เอามาทำอันนี้สมมุติว่าเป็นเขี้ยวเสือนะนะครับเห็นไหมครับเนื้อหามันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนพี่นะครับเนี่ย มันก็ฉ่ำๆอย่างเงี้ยนะเพื่อนพี่นะครับเนาะนะครับ แล้วตอนนี้พอฉ่ำๆเก่าๆอย่างนี้นะครับเนาะ <laughs> แล้วเอาไปแกะสมมุตินะครับเนาะเอาไปแกะเป็นเขี้ยวเสือนะครับปึ๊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 บใช่ไหมครับนะ นะครับรอยแกะตรงนั้นนะครับมันก็ต้องไปกับ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานก็ยุครอห้านะครับ ถูกไหมครับนะครับ มันก็ร้อยกว่าปีอ่ะพวกนี้นะครับรอยแกะมันต้องไม่มีนะครับมันต้องไม่มี มันต้องไม่มีคมเอาพูดง่ายๆนะครับอ่ะจะได้เห็นภาพนะครับเห็นไหมครับนะ อันนี้เขี้ยวเสือเก่านะครับแต่เพื่อนๆดูรอยจานนะครับเห็นไหมครับ รอยจานเขามาจานทีหลังไงครับนะครับเห็นไหมครับ เขามาให้หลวงพ่อลงทีหลังไงครับเนี่ยนะครับมันยังเห็นไหมครับมันไม่ไปกับเนื้อเห็นไหมครับ นี่ไงครับนะ อันนี้ที่ผมพยายามจะพูดตลอดนะครับนะว่านะครับ ธรรมชาติองค์รวมของ พระหรือเครื่องรางสิ่งสิ่งนั้นนะมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับนะ มันต้องไปด้วยกันนะบนนี้นะครับนะครับ เกานะครับเนาะเกาแกะเป็นเสือ มันก็ต้องเก่านะครับอันนี้ดูก็รู้ใช่ไหมครับ เขี้ยวเก่าแต่เนี่ยนะครับ ก็เขาเพิ่งไปลงมานะพระนี่นะครับนะเขาเพิ่งไปลงเสกมาใหม่นะครับก็เลยให้หลวงพ่อลงจานนะครับเห็นไหมครับ นะ มันก็ประมาณนี้นั่นแหละเพื่อนพี่นะครับเนาะมันก็ต้องเป็นองค์รวมนะครับที่ ที่พยายามจะบอกให้ฟังนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ ที่แวะรับชมแล้วก็กดติดตามกันมานะครับเนาะแล้วก็เพื่อนๆพี่ที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะก็ ถ้าใครพอมีประโยชน์อะไรกับใครนะครับก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับ ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ